สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nay Armando วันนี้ช่องของเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับพระเครื่องที่โดดเด่นในด้านอำนาจเมตตาและแคล้วคลาด ซึ่งมีพุทธคุณที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นก็คือหลวงพ่อปานนั่นเองครับ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังที่มีชีวิตอยู่จริง และได้บำเพ็ญบารมีเพื่อพุทธภูมิในชาติสุดท้าย ถึงแม้ว่าจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตาม ชื่อเสียงของท่านนั้นยังเป็นที่รู้จักในบรรดานักสะสมพระเครื่องทั้งหลาย ซึ่งการสร้างพระเครื่องนั้นก็จะโดดเด่นและไม่เหมือนกับวัดอื่นๆคือท่านมักจะสร้างเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสัตว์พาหนะต่างๆ ที่จะโดดเด่นและมีพุทธคุณเฉพาะ อาทิเช่น ครุฑ หนุมาน เม่น ไก่ นก และปลา เป็นต้นครับ ซึ่งหลวงพ่อปานนั้นนะครับ เกิดในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นบุตรของนายสะอาดและนางอิ่ม พุทธาวงศ์ต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดบางนมโค และได้เดินทางไปศึกษาต่อที่วัดสะเกษกรุงเทพมหานคร และวัดเจ้าเจ็ดในพระนครศรีอยุธยา จากนั้นก็เรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช เพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย และพระอาจารย์โหน่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดคลองมะตันเรียนวิชาสร้างพระเครื่องดินจากชีปะขาว เรียนการปลุกเสกพระเครื่องและเป่ายันเกราะเพชรจากพระอาจารย์แจงสวรรคโลก และได้รับพระคาถาปัจเจกโพธิสัตว์มาจากครูพึ่ง นครศรีธรรมราช ซึ่งท่านนั้นก็ได้สงเคราะห์ชาวบ้านโดยการทำน้ำมนต์เพื่อรักษาคนไข้ และละสังขารไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รวมสิริอายุได้ หกสิบสาม ปี และบวชพระได้ สี่สิบสอง พรรษา ซึ่งเหลือแต่มรดกอันล้ำค่า เช่น พระเครื่องดินเผา พยัญเกราะเพชร พยัญชนิดต่างๆ และพระคาถาปัจเจกโพธิสัตว์ อีกทั้งพระเครื่องหลวงพ่อปานก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ พระเครื่องหลวงพ่อปานทรงครุฑนั้น ความเชื่อ ผู้ที่บูชาหลวงพ่อปานทรงครุฑจะมีดีด้านอำนาจราชศักดิ์ซึ่งเหมาะกับข้าราชการชั้นเจ้านาย ส่วนด้านหลังของพระเครื่องนั้นนะครับ จะมีไก่ ซึ่งมีดีด้านการทำมาค้าขายและเมตตามหานิยม มีหนุมานครับ ซึ่งจะโดดเด่นในด้านการปกครอง แคล้วคลาด คงกระพัน เหมาะสำหรับข้าราชการ ตำรวจทหาร มีเม่นจะโดดเด่นทางด้านเกษตรกรรม การทำสวน การทำนา หรือนักค้าที่ดิน มีปลาโบราณเชื่อว่าจะช่วยในด้านการค้าขายทางน้ำ มีนกเสริมความสำเร็จให้คนที่มีอาชีพทางการสื่อสาร เช่นนักพูด นักแสดง นักร้อง นักกฎหมาย นักการทูต และพ่อค้าที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปค้าขายที่อื่นๆ ซึ่งเป็นพระปั๊มมวลสารแบบลงรัก มีสามสีครับ สีขาวคือรักน้ำเกี้ยง สีน้ำตาลคือรักดำทำเก่า และสีดำคือรักดำทำเก่าเช่นเดียวกัน องค์พระนั้นจะบรรจุมวลสารมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อองค์ ซึ่งเป็นมวลสารที่ทางร้านของเราได้คัดสรรมาแล้ว เป็นพระรุ่นที่เน้นมวลสารที่ดีที่สุด และนอกจากนั้นครับ อกพระยังบรรจุพระบรมธาตุรวมสันฐาน บรรจุให้กันแบบฟรีๆเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาหลวงพ่อปานทรงครุฑ ซึ่งมีพุทธคุณที่โดดเด่นในด้านต่างๆที่ผมนั้นได้อธิบายไป ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านรายละเอียดและดูรูปภาพแบบชัดๆได้นอกจากนั้นถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะติดต่อกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลย เข้ามาพูดคุยสอบถาม เกี่ยวกับปัญหาหรือว่าความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพระเครื่องกันได้นะครับ อีกทั้งท่านนั้นยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของเราได้อย่างรวดเร็วครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดสินค้าใหม่ๆ สาระดีๆ และคลิปของเรานะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ